สร้อยจู่โจมเข้ามาแทนที่ ฉันเห็นสาหร่ายปล่อยหนังสือในมือลงตรงหน้า ก่อนจะป้ายน้ำตาที่เอ่อท้นออกมาอย่างลืมตัว มิ่งขวัญ ส้มโอ และแมลงปอก็ไม่ต่างไปจากเธอเท่าไหร่นัก เด็กผู้ชายแทบทั้งหมดพากันนิ่งซึม ความเงียบเข้ามาแทนที่เสียงพูดคุยชั่วขณะ ทุกคนเหมือนถูกตรึงให้อยู่ในอารมณ์ที่อ่อนไหวไปตามบทพรรณนาของกวี เสียงคร่ำครวญของนางวันทองเหมือนจะดังออกมาแทนที่เสียงอ่านของสาหร่าย และภาพของสองแม่ลูกก็คล้ายมาปรากฏอยู่ ภาพของพลายงามกับนางวันทองก็ผุดเด่นขึ้นมาในห้วงความคิด ผมแกะเพื่อนรัก เธอบอกฉันได้ไหมว่าจะมีภาพการจากลาของใครอีกที่เศร้าสะเทือนใจได้ถึงเพียงนี้ มีกวีคนใดอีกที่สามารถใช้ถ้อยคำเล่าเรื่องได้ชัดเจนและกินใจได้อย่างนี้ ถ้าไม่เชื่อเธอลองอ่านดูสิ
หาแม่คุณ แต่ครั้งนี้มีกรรม จะจำจาก เพราะไอ้คุณ เที่ยวหาพ่อขอให้ปะ เดชะบุญ ไม่ลืมคุณมารดาจะมาเยือนเอาปิดหนังสือ แม่รักลูก คนอื่นสักหมื่นแสน ให้มันเอื้อนๆหน่อย จากกินนอนวอนว่า เมตตาเตือน จะจากเรือนรังแม่ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูก
จงกลับบ้าน
เขาจะผ่าน
ว้าวุ่น
แม่ทูลหัว จากก้มหน้า ลาไป
มิได้กลัว
แม่อย่ามัวมองนัก จงหักใจ นางกอดจูบ
ลูกหลัง
ฟังเสียงให้ฟลุกเลยวะ
สั่งสอน
อำนวยพรภายน้อย
ละห้อย
พ่อไปดีศรีสวัสดิ์กำจัดภัย จนเติบใหญ่ยิ่งยวดได้บวชเรียน
ลูกผู้ชาย
ลายมือ
นั้นคือยศ
เจ้าจงอดสาธรรมสม่ำเสมียน แล้วพาลูกออกมา
ข้างท่าเกวียน
จากเจียนใจขาดอนาจใจ
แม่ก็
แล อีโอ้ โอ้ จบไม่สวยเลยเว้ย ต่างพันผูก
เพียงว่า
เลือดตาไหล สะอื้นรำ
อำลา ด้วยอาลัย
แล้วแข็งใจจากนา
ตามทางมา
เลี้ยวหลัง
ยังเห็น
แม่แลคเมน แม่ก็เห็นลูกน้อยละห้อยหา แต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลับ วับวิญญา
โอ้เปล่าตาต่างสะอื้นยืนตะลึง
ว่าไม่น่าผิดเลย เอาเดี๋ยวอ่านต่อเลย